คิดการใหญ่ใจต้องนิ่ง แต่ถ้าอยากนั่งนิ่งๆ ต้องสมาธิ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผม YtTeen และการ์ตูนที่ผมจะมาสปอยในวันนี้ก็มีชื่อเรื่องว่า บ็อกซ์โทรลล์ นานมาแล้วครับที่เหล่ามอนสเตอร์ตัวน้อยถูกใส่ร้ายว่าเป็นตัวประหลาดกินเด็กทำให้ชาวเมืองตกอยู่ในความหวาดกลัวเป็นเวลานาน จนกระทั่งวันหนึ่ง เด็กน้อยที่ทุกคนคิดว่าตายไปแล้วได้กลับมา และพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่า บ็อกซ์โทรลล์ ไม่ได้เลวร้ายอย่างที่ทุกคนคิด พวกเขาไม่ได้กินเด็กอย่างที่ลือ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เด็กน้อยคนนี้จะทำได้ไหม จะพิสูจน์ได้ไหม มารับฟังสปอยกันได้เลยครับ เรื่องราวได้เริ่มต้นขึ้นเมื่อหลายปีก่อนครับ ในคืนที่บ็อกซ์โทรลล์จับหนูน้อยทับชอไป อาชิบันสแนชเชอร์พนักงานกำจัดแมลงจึงมาเคาะประตูเตือนเจ้าเมืองในยามวิกาลว่า เด็กน้อยถูกพวกบ็อกซ์โทรลล์จับตัวไป และโกหกว่าพวกมันจะมาขโมยชีสอันทรงคุณค่าของพวกเราทุกคนไปทำให้เจ้าเมืองเป็นกังวลมากถึงกับยอมจ่ายไม่อั้นเพื่อกำจัดพวกมัน แต่สแนชเชอร์ไม่ได้ต้องการเงินครับ เขาต้องการเพียงแค่หมวกขาวใบนั้น หมวกที่เป็นสัญลักษณ์ของชนชั้นสูง เจ้าเมืองมีตัวเลือกไม่มากนักจึงตอบตกลงสแนชเชอร์จึงได้เริ่มงานเก็บกวาดทันที เขาได้ประกาศเคอร์ฟิวห้ามทุกคนออกมาข้างนอกกลางคืนเด็ดขาด ไม่งั้นลูกหลานของท่านจะถูกพวกมันจับไปกิน ส่วนพวกบ็อกซ์โทรลล์เมื่อถึงเวลาตกดึกแล้วก็ได้พากันออกจากที่ซ่อน และแยกย้ายกันขโมยสิ่งของต่างๆ ที่พอน่าจะใช้ได้กลับที่ซ่อนบ็อกซ์โทรลล์ตัวนี้มีชื่อว่าฟิตครับ เขาเจอนาฬิกาพังอันหนึ่ง แต่ก็สามารถซ่อมมันได้ก่อนจะถูกเพื่อนแย่งไป เขาจึงหยิบตุ๊กตาไขลานร้ายๆกลับไปแทน ซึ่งมันเจ๋งกว่านาฬิกาเมื่อกี้เยอะเลยครับทำให้เพื่อนอิจฉาเข้ามาแย่งอีก และในขณะที่ทั้งสองกำลังแย่งตุ๊กตาอยู่นั้น จู่ๆสแนชเชอร์กับพวกก็ได้โผล่มา ซึ่งพวกบ็อกซ์โทรลล์เป็นพวกขี้กลัวครับ เวลาเจอภัยคุกคามอะไรที่รู้สึกว่าอันตรายเนี่ยจะหดตัวกลับเข้าไปอยู่ในกล่องเหมือนเต่า ซึ่งมันไม่ได้ช่วยปลอดภัยเลยสักนิด จึงถูกพวกลูกน้องของสแนชเชอร์จับไปทีละคนสองคน ส่วนพวกที่เหลือก็ได้พากันหนีลงไปในท่อระบายน้ำที่อยู่ของพวกบ็อกซ์โทรลล์และเราก็จะได้เห็นสิ่งประดิษฐ์ต่างๆมากมายจากข้างล่างที่พวกเขาสร้างขึ้นจากของที่ขโมยมา ไม่ว่าจะเป็นทางเข้าทางออกที่ซับซ้อน เครื่องปั่นไฟฟ้า และอื่นๆอีกมากมาย และฟิตก็ได้นำตุ๊กตาไขลานไปให้หนูน้อยที่เขาเก็บมาเลี้ยง ที่ชื่อว่าเอก หนูน้อยเอกได้ตุ๊กตามาแล้วแทนที่จะเล่นเหมือนเด็กคนอื่นๆ ก็ฉีกออกเอากล่องดนตรีข้างในมาเล่นซะงั้น และเมื่อถึงเวลาพักผ่อนแล้ว พวกเขาก็ได้มานอนรวมตัวกัน และก็แยกย้ายกันออกไปหาของใหม่ในตอนกลางคืน ส่วนอาหารหลักของที่นี่คือแมลงครับ ซึ่งหนูน้อยเอกก็ชอบมากเหมือนกัน และในทุกๆคืนฟิตจะมีของเล่นใหม่ๆมาให้เอกเล่นเสมอ เอกถูกเลี้ยงดูจากข้างล่างนี้จนโตเป็นหนุ่ม และได้ออกไปขโมยของกับเพื่อนๆด้วยทุกคืน และทุกๆคืนเมื่อทุกคนกลับมาจากหาของก็จะหายตัวไปทีละคนสองคนจนเหลือน้อยมาก ซึ่งเอกก็ได้แต่มองเพราะทำอะไรไม่ได้ ตกดึกคืนนั้นวินนี่ลูกเจ้าเมืองเจอพวกบ็อกซ์โทรลล์เลยไปบอกพ่อ แต่พ่อไม่สนใจครับ เอาแต่สนชีสบนโต๊ะกับเหล่าเพื่อนๆคนรวยของเขา วินนี่เลยเอาหมวกสีขาวที่พ่อห่วงนักห่วงหนาโยนออกไปนอกหน้าต่างก่อนจะออกไปเก็บ และนั่นก็ทำให้เธอได้เจอกับเด็กชายปริศนาที่อยู่กับพวกบ็อกซ์โทรลล์ ตอนนั้นสแนชเชอร์ผ่านมาเห็นพอดีครับ และก็ได้เอาหมวกสีขาวไปคืนเจ้าเมือง และก็เตือนเรื่องที่เคยสัญญาไว้เมื่อหลายปีก่อน เรื่องถ้ากำจัดพวกบ็อกซ์โทรลได้หมดทั้งเมืองเมื่อใดเนี่ยจะให้หมวกสีขาวเป็นการตอบแทน และให้ร่วมวงทานชีสด้วย ถึงแม้ว่าเขาจะแพ้ชีสขั้นรุนแรงก็ตาม อีกด้าน เอกกับพวกได้พากันหนีเข้าไปในท่อระบายน้ำ แต่ฟิตหนีไม่ทันครับ ถูกพวกลูกน้องของสแนชเชอร์จับตัวไป ทำให้เอกเสียใจเป็นอย่างมาก และเมื่อถึงเวลาเข้านอน เอกก็ได้ปลอมตัวเหมือนคนในรูปขึ้นไปตามหาฟิตข้างบน เขาได้ขึ้นไปโผล่อยู่กลางงานรำลึกถึงหนูน้อยทับชอที่ถูกพวกบ็อกซ์โทรลจับตัวไป และกลางงานก็มีการแสดงของมาดามฟลูฟลูด้วย เธอเป็นคนที่ต้องตาต้องใจของหนุ่มๆในเมืองมาก โดยไม่รู้เลยว่าเธอคือสแนชเชอร์ที่ปลอมตัวมา และเธอก็ได้จัดการแสดงละครเวทีให้ทุกคนดูเรื่องความโหดร้ายของพวกบ็อกซ์โทรลที่จับหนูน้อยไปกิน เพื่อสร้างแรงแค้นแรงเกลียดชังให้กับพวกชาวเมือง เอกดูดีครับว่านี่ไม่ใช่เรื่องจริงเลยตะโกนออกไปทำให้คนข้างๆสงสัย ก่อนจะไปเจอวินนี่สาวน้อยที่เจอเมื่อคืนเลยแอบตามไป ซึ่งเธอจำไม่ได้ครับว่าเอกคือเด็กเมื่อคืนเลยให้เงินไป เพราะคิดว่าเอกเป็นขโมย เอกก็เลยบอกว่าเขาเนี่ยคือเด็กเมื่อคืนทำให้วินนี่ดีใจมากที่ได้เจอ เธอถามเรื่องต่างๆมากมายเกี่ยวกับพวกบ็อกซ์โทรลว่าพวกมันโหดร้ายกินเด็กจริงไหม เอกก็เลยกัดแขนของเธอทีหนึ่งเพราะเธอไม่ยอมปล่อยมือ แล้วก็ถามว่ารู้จักพวกหมวกสีแดงไหม เธอก็ตอบไปตามถนนมิวและก่อนที่จะแยกทางกันนั้น เอกก็ได้ตะโกนบอกว่าไม่ใช่เรื่องจริง เราไม่เคยกินเด็กทำให้วินนี่สงสัยว่าทำไมเอกถึงใช้คำว่าเรากับพวกบ็อกซ์โทรลเลยรีบตามไป และเมื่อเอกไปถึงที่อยู่ของพวกสแนชเชอร์เนี่ยก็ได้แอบเข้าไปช่วยฟิตในกรงซึ่งตอนนั้นสแนชเชอร์กำลังจินตนาการอยู่ว่าตัวเองได้หมวกขาวและได้ร่วมวงทานชีสกับพวกชนชั้นสูง แต่ดูท่าทางลูกน้องจะไม่อยากให้เขากินชีสนะครับ เพราะว่าสแนชเชอร์แพ้ชีสขั้นรุนแรง แต่สแนชเชอร์ไม่สนใจครับ และเมื่อสแนชเชอร์ทานชีสเข้าไปเนี่ยก็ทำให้เขาหน้าบวมตาบวมขึ้นมา และอาละวาดเสียสติ ลูกน้องจึงเอาปลิงมาถังหนึ่งแล้วก็สาดใส่หน้าให้มันดูดเลือดที่บวมๆออกไปทำให้สแนชเชอร์ได้สติอีกครั้ง และพบว่าบ็อกซ์โทรลที่เขาจับตัวมากำลังจะหนีไป เลยสั่งให้ลูกน้องจับมันมาทั้งสองคน ลูกน้องเลยเปิดประตูลับแล้วก็ส่งเอกลงไปข้างล่าง และเราก็จะได้เห็นว่าบ็อกซ์โทรลทั้งหมดที่ถูกจับมายังไม่ตาย ดูเหมือนว่าพวกเขาถูกบังคับให้สร้างอะไรบางอย่าง และในขณะที่กำลังชุลมุนอยู่นั้น จู่ๆหนูน้อยวินนี่ก็โผล่มา และก็ได้รู้ความจริงว่าเอกคือหนูน้อยคนนั้น หนูน้อยทับชอ เลยจะไปบอกพ่อ แต่สแนชเชอร์ไม่ได้ทำอย่างนั้นครับสแนชเชอร์เลยกะว่าจะจับเธอไปแล้วก็โบยความผิดให้พวกบ็อกซ์โทรลอย่างเคย แต่เอกก็ได้เข้ามาช่วยทัน และก็ได้พาเธอหนีลงไปใต้ดินข้างล่างด้วยกัน พอไปถึงเธอก็ตกใจกลัวพวกบ็อกซ์โทรลมาก กลัวว่าจะโดนจับกิน แต่พวกบ็อกซ์โทรลกลับไม่ได้สนใจเธอเลย เอกบอกทุกคนว่าคนอื่นๆยังไม่ตาย ทำให้พวกเขาดีใจมาก และบอกว่าพวกหมวกแดงกำลังใช้พวกเขาสร้างอะไรบางอย่าง ส่วนวินนี่เมื่อหายตกใจแล้วก็ได้มาถามว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงไม่มีกองกระดูกกองเลือดเหมือนที่เขาเล่าล่ะ เอกก็ตอบว่าเราไม่ได้กินเด็ก วินนี่ก็เลยถามว่าทำไมเอกถึงใช้คำว่าเราทั้งๆที่ไม่ได้เป็นบ็อกซ์โทรล เอกก็ยืนยันนะว่าตัวเองเป็น เอาไปเอามาฟิตก็ได้เล่าทุกอย่างให้เอกฟังว่า เมื่อนานมาแล้ว มีชายใจดีคนหนึ่งเขาเป็นคนเดียวที่ไม่เห็นพวกเราเป็นตัวประหลาด เขาเป็นนักสร้างเหมือนกับเรา อยู่มาวันหนึ่งสเนเชอร์ต้องการให้เขาสร้างอะไรบางอย่าง แต่เขาปฏิเสธสเนเชอร์จึงพยายามแย่งเอกไปจากเขา และก่อนที่เขาจะถูกฆ่านั้นก็ได้ฝากให้ฟิตพาเอกหนีสเนเชอร์พอเห็นอย่างนั้นก็ได้โบยความผิดทั้งหมดให้พวกบ็อกซ์โทรลล์ว่าเป็นคนฆ่าพ่อของเด็ก และก็จับเด็กไปกิน เอกเมื่อรับรู้เรื่องทั้งหมดแล้วก็ถึงกับเศร้า วินนี่เลยมาปลอบและก็เธอก็บอกว่าชายใจดีคนนั้นอาจจะเป็นพ่อของเธอ แต่เอกไม่รู้ครับว่าพ่อคืออะไร เธอก็เลยอธิบายให้ฟังว่าใครบางคนที่ทำทุกอย่างเพื่อเธอ เขายอมฟังความคิดเห็นและไม่เคยโกรธเธอ เขาคือคนที่คอยแนะนำเธอ เขาเปรียบเหมือนแสงสว่างเมื่อเธอกลัวหรือโดดเดี่ยว และเขาก็มีเวลาคุยกับเธอได้เสมอ วินนี่พูดไปทำหน้าเศร้าไปเพราะพ่อเธอไม่เคยเป็นอย่างที่พูดเลย และเมื่อเอกได้ยินอย่างนั้นก็ได้ขอให้วินนี่ช่วยบอกพ่อของเธอหน่อยว่าเขาคือหนูน้อยทับชอ และไม่ได้ถูกพวกบ็อกซ์โทรลล์กินด้วย เธอก็ตอบตกลง แต่ต้องเปลี่ยนชุดกันก่อน ว่าแล้วเธอก็ได้ให้เอกถอดกล่องออกแล้วก็ ดี ไอ วาย ชุดเด็กผู้ชายให้เอกใส่ ก่อนจะพากันขึ้นไปข้างบน พาไปพบเจ้าเมืองหรือว่าพ่อของเธอนั่นเอง ก่อนเข้าไปในงานนั้นวินนี่ก็ได้สอนให้เอกรู้จักมารยาทเวลาเจอคนอื่น จากนั้นทั้งสองก็ได้เข้าไปในงาน แต่วินนี่ต้องแยกไปเปลี่ยนชุดก่อนครับทำให้เอกต้องอยู่คนเดียว เอกเลยทำตามที่วินนี่สอนคือ เวลาเจอคนอื่นให้ทักทาย แต่เอกไม่เข้าใจครับเลยทักทายคนอื่นไปทั่วจนป่วนไปทั้งงาน และในที่สุดเจ้าเมืองก็ได้ขึ้นมาปราศรัยพร้อมกับชีสก้อนใหญ่ที่เพิ่งเอาเงินบริจาคสร้างโรงพยาบาลเด็กทั้งหมดไปซื้อ และก่อนที่เอกจะได้ขึ้นไปหาเจ้าเมืองนั้นสเนเชอร์ก็ได้ดึงตัวเอกไปจัดการปิดปาก เพื่อให้แผนกำจัดพวกบ็อกซ์โทรลล์ทั้งหมดในคืนนี้สำเร็จ แต่ก่อนที่เอกจะถูกสเนเชอร์จัดการนั้นก็มีตาแก่หมวกขาวคนหนึ่งดึงตัวมาดามฟลูฟลูไปเต้นรำเปิดโอกาสให้เอกได้ขึ้นไปหาเจ้าเมือง แต่มันไม่ง่ายอย่างนั้นครับ เอกต้องผ่านฟลอร์เต้นรำไป ซึ่งมีวินนี่คอยช่วยเหลือ เอกก็ได้บอกวินนี่ว่ามาดามฟลูฟลูคือสเนเชอร์และสเนเชอร์ก็พยายามขัดขวางไม่ให้เอกขึ้นไปหาเจ้าเมือง ก่อนจะเหวี่ยงเอกไปชนกับขาโต๊ะทำให้ชีสยักษ์กลิ้งออกไปข้างนอกตกลงทะเลในที่สุด เอกพยายามบอกเจ้าเมืองกับทุกคนว่าเขาคือหนูน้อยทับชอ และบ็อกซ์โทรลล์ก็ไม่เคยกินเด็กด้วย พร้อมกับเปิดโปงแผนการชั่วของสเนเชอร์แต่เจ้าเมืองไม่สนครับ เขาสนเพียงแค่ชีสเท่านั้น และไม่เชื่อด้วยว่ามาดามฟลูฟลูคือสเนเชอร์ถึงแม้ว่าวินนี่จะช่วยพูดแล้วก็ตาม เอกก็เลยถูกเจ้าเมืองที่กำลังโมโหไล่ออกจากงาน ไม่ต้องมาให้เห็นหน้าอีก เอกเลยออกมาจากงานด้วยความผิดหวังที่พวกเขาเหล่านั้นใจแคบและเห็นแก่ตัว และก่อนจะกลับลงท่อนั้น เอกก็ได้กล่าวล่ำลาวินนี่ และได้ไปเตือนทุกคนให้รีบหนีตอนนี้ แต่ไม่มีใครเชื่อเลยครับ จนกระทั่งสเนเชอร์บุกลงมาพร้อมกับหุ่นยนต์จับกุมที่เขาซุ่มประดิษฐ์บังคับให้พวกบ็อกซ์โทรลล์สร้างอยู่หลายปี ว่าและสเนเชอร์ก็ได้ไล่จับพวกบ็อกซ์โทรลล์ในอุโมงค์ทีละตัวสองตัวจนเกือบจะหมด เพราะไม่มีใครยอมหนี และก่อนที่พวกมันจะจับเอกกับฟิตไปนั้น ฟิตก็คิดสู้ครับทำให้พวกลูกน้องแปลกใจอยู่นิดหนึ่งว่ามันผิดธรรมชาติมาก ก่อนจะจัดการจับไปพร้อมกับเอกอีกคน และเมื่อเอกตื่นขึ้นก็พบชายสติไม่ดีคนหนึ่งห้อยหัวตรงเตงอยู่ตรงหน้า ซึ่งชายคนนั้นคือพ่อของเอกนั่นเองครับ เขาเป็นนักประดิษฐ์ที่เก่งที่สุดในเมือง ถึงแม้ว่าเขาจะกลายเป็นบ้าแล้ว ก็ยังสามารถออกแบบหุ่นยนต์ให้สเนเชอร์ได้ และตอนนี้ก็ถึงเวลากำจัดพวกบ็อกซ์โทรลทุกตัวแล้ว เอกตะโกนขอร้องให้ทุกคนลุกขึ้นสู้ แต่ไม่มีใครกล้าครับจนวาระสุดท้ายมาถึงสเนเชอร์ได้ใช้เครื่องบดอัดลงมาทับพวกบ็อกซ์โทรลทั้งหมดจนแบน เอกเสียใจมากที่ช่วยพวกพ้องไม่ได้ และเขาก็ถูกสเนเชอร์จับตัวขึ้นไปข้างบนพร้อมกับซากกล่องของเพื่อนๆที่ถูกทับจนแบน เพื่อเอาไปต่อรองกับเจ้าเมืองเรื่องหมวกขาว ระหว่างทางเขาก็ได้ประกาศยกเลิกเคอร์ฟิวทำให้ชาวเมืองดีใจมากและออกมาช่วยกดดันให้เจ้าเมืองยกหมวกขาวให้เขา และก็ได้บอกว่าเอกเป็นบ็อกซ์โทรลตัวสุดท้ายที่ต้องกำจัด เจ้าเมืองก็เลยตกลงว่า ทันทีที่กำจัดบ็อกซ์โทรลตัวนั้นแล้วก็จะยกหมวกขาวให้ ซึ่งชาวเมืองทุกคนก็เชียร์ให้สเนเชอร์ทำอย่างนั้น ฆ่ามัน ฆ่ามัน และก่อนที่เอกจะถูกฆ่านั้น วินนี่ก็ได้มาห้ามพ่อ แต่พ่อกำลังทำพิธีมอบหมวกขาวให้สเนเชอร์อยู่ครับ เลยไปหาลูกน้องสองคนของสเนเชอร์แทน ทั้งสองคนสำนึกผิดเลยช่วยเอกเพื่อไถ่บาป แต่ลูกน้องอีกคนของสเนเชอร์ไม่ยอมครับ ได้แย่งรีโมทไป และก็หย่อนเอกลงไปในกองไฟต่อ และก่อนที่เอกจะถูกไฟคลอกตายนั้น พ่อกับพวกบ็อกซ์โทรลทุกคนก็ได้ขี่สิ่งประดิษฐ์สุดเท่มาช่วยเอกได้ทันเวลาพอดี ฟิตได้เล่าให้ฟังว่าพวกเรารอดตายได้ยังไง ตอนนั้นพวกเรากำลังจะไปซ่อน และได้ยินเสียงเอกพอดี พวกเราก็เลยพากันหนีออกจากกล่องเพื่อไปหาที่ซ่อน ก่อนสเนเชอร์จะอัดเครื่องบดลงมา เอกดีใจมากครับที่ทุกคนยอมออกจากกล่องแล้ว วินนี่ก็เลยบอกทุกคนชาวเมืองว่าพวกบ็อกซ์โทรลไม่เคยกินเด็ก และพวกเขาก็อยู่ตรงนี้พร้อมกับพ่อของเด็ก และมาดามฟูฟลูก็คือสเนเชอร์นั่นเองครับ และเมื่อทุกอย่างไม่เป็นไปตามแผนเนี่ยสเนเชอร์ก็ได้อาละวาดจะเอาหมวกขาวให้ได้ เอกก็เลยนำเหล่าบ็อกซ์โทรลทุกคนโต้กลับ แต่ก็ยังไม่สามารถหยุดสเนเชอร์ได้ครับ วินนี่ก็เลยเอาหมวกขาวของพ่อมาล่อให้สเนเชอร์หยุด เพื่อจะได้เอาที่ดูดลงไปดูดน้ำในท่อระบายน้ำขึ้นมา โดนความร้อนในเตาเผาของเครื่องยนต์ทำให้หุ่นยนต์ระเบิดทันที แต่เรื่องยังไม่จบแค่นี้ครับสเนเชอร์ได้ตกลงมาใส่ชีสยักษ์ที่เพิ่งกู้ลงมาจากทะเลเสร็จพอดีทำให้สเนเชอร์แพ้ชีสหนักมากจนตัวบวมกลายเป็นสัตว์ประหลาดยักษ์คลั่งจับวินนี่เป็นตัวประกัน เจ้าเมืองมีตัวเลือกไม่มากนัก จึงยอมยกหมวกขาวที่ห่วงนักห่วงหนาให้พร้อมกับพาไปห้องชิมชีสและในขณะที่สเนเชอร์กำลังจะชิมชีสนั้น วินนี่ก็กัดมือเขาเพื่อหนีออกมา แต่สเนเชอร์ไม่ถือสาครับ เพราะว่าเขากำลังจะทานชีสนั่นเอง เอกได้ห้ามเขาแต่สเนเชอร์ไม่ฟัง และก็ได้เอาชีสเข้าปาก ตอนแรกเหมือนจะไม่เป็นไร จากนั้นตัวเขาก็ขยายเหมือนลูกโป่งตัวแตกตายในทันที หลังจากจัดการกับสเนเชอร์ได้แล้ว พวกบ็อกซ์โทรลก็ได้ขึ้นมาใช้ชีวิตอย่างที่ควรจะเป็นแบบไม่ต้องหลบหลบซ่อนๆอีกต่อไป และวินนี่ก็ได้เอาเรื่องในวันนั้นที่สเนเชอร์ตัวแตกตายมาเล่าทุกคนฟังในเมืองอย่างครึกครื้น นี่ก็แอบสยองอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ยผู้คนเมืองนี้เนี่ย ส่วนเอกกับพ่อก็ได้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข สรุปนะครับ ตัวร้ายอยากให้พ่อพระเอกสร้างหุ่นยนต์ยักษ์ แต่พ่อพระเอกไม่สร้างครับ เลยถูกจับขังในห้องใต้ดิน และก็บังคับให้ออกแบบให้ จนกระทั่งพระเอกโตขึ้น และได้ไปช่วยพวกบ็อกซ์โทรลที่ถูกจับ และก็บังเอิญเจอพ่อ พ่อกับพวกบ็อกซ์โทรลเลยร่วมมือกันกับพระเอกจัดการตัวร้ายลงสำเร็จ และทุกคนก็ได้กลับมาใช้ชีวิตอย่างสงบสุขอีกครั้ง ส่วนพวกบ็อกซ์โทรลก็พ้นผิด หลังจากถูกตัวร้ายกล่าวหามาเป็นเวลานาน ว่าเป็นตัวประหลาดกินเด็กอยู่นานหลายปี และหนังก็จบลงอย่างมีความสุขครับ และแล้วเรื่องราวของ บ็อกซ์โทรลล์ นี่แหละ มอนสเตอร์ ก็ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ถ้ากระผมผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้กระผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ